สวัสดีครับ วันนี้เราก็กลับมาพบกันกับสุขภาพดี ห้า นาทีกับหมอเซียมอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราก็มีคำถามเกี่ยวกับโรคยอดฮิต นั่นก็คือโรคความดันโลหิตสูง เดี๋ยวเราไปพบกับคำถามกันนะครับ ในการจะประเมินโรคความดันโลหิตสูงนั้น เราจำเป็นที่จะต้องวัดความดันโลหิตอย่างถูกวิธี การวัดความดันโลหิตที่ถูกวิธี เราจำเป็นที่จะต้องนั่งพักก่อนอย่างน้อย ห้า นาทีก่อนที่จะเริ่มวัดความดันโลหิต นั่งให้หลังพิงพนักเก้าอี้ เท้าราบเสมอกับพื้น แล้วก็ควรจะอยู่ในห้องที่มีเสียงรบกวนน้อย หลีกเลี่ยงความวุ่นวาย เนื่องจากเสียงรบกวนและความวุ่นวาย จะทำให้การวัดความดันโลหิตสูงกว่าความเป็นจริงได้นะครับ นอกจากนี้เราจำเป็นที่จะต้องงดชากาแฟและเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีน ก่อนวัดความดันโลหิตครึ่งชั่วโมง เพื่อให้ได้ความดันโลหิตที่ถูกต้อง อย่างไรก็ตาม ความดันโลหิตของคนเราจะไม่เท่ากันทั้งวันนะครับ อาจจะมีบางช่วงสูง อาจจะมีบางช่วงต่ำ ถ้าเราไปวัดความดันโลหิตที่บ้านบางครั้งเราวัดความดันโลหิตในช่วงที่ความดันต่ำ ก็จะได้ค่าความดันที่ต่ำกว่าความเป็นจริง หรือบางครั้งเราไปวัดค่าความดันโลหิตในช่วงที่ความดันโลหิตเราสูง ก็จะได้ค่าความดันโลหิตที่สูงกว่าความเป็นจริง โดยปกติเราจะใช้ความดันโลหิตที่เฉลี่ยทั้งช่วงเช้าและช่วงเย็น เพื่อดูว่ามีช่วงไหนสูงหรือต่ำกว่าความเป็นจริงหรือไม่ ทำให้เราจำเป็นที่จะต้องวัดความดันโลหิตหลายครั้งในแต่ละวันโดยปกติเราจะแนะนำให้วัดความดันโลหิตในช่วงเช้าหลังตื่นนอน และช่วงเย็นหลังอาหารเย็นนะครับ โดยที่ความดันโลหิตที่สูงเกิน หนึ่งร้อยสี่สิบทับเก้าสิบ มิลลิเมตรประหลอด ซึ่งมีการวัดซ้ำแล้วอย่างน้อย สอง ครั้งขึ้นไป แล้วยังคงสูงอยู่ ก็จะถือว่าผู้ป่วยรายนั้นมีความดันโลหิตสูงนะครับ ในโรคความดันโลหิตสูงก็มีทั้งชนิดมีสาเหตุและไม่มีสาเหตุ โดยส่วนใหญ่ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ จะเป็นชนิดที่ไม่มีสาเหตุ ซึ่งเราจะรักษาโดยการใช้ยาเป็นหลักสำหรับกลุ่มที่มีสาเหตุเราจะรักษาสาเหตุที่ทำให้ความดันโลหิตสูงนั้น ซึ่งอาจจะทำให้ผู้ป่วยไม่จำเป็นที่จะต้องกินยาลดความดันโลหิตตลอดชีวิต ก่อนที่เราจะให้ยาลดความดันโลหิต เช่นเคยเราก็จะให้แนะนำผู้ป่วยเพื่อที่จะไปปรับเปลี่ยนพฤติกรรม อย่างเช่นการควบคุมอาหาร ซึ่งอาหารที่สามารถลดความดันโลหิตได้ เพื่อนๆสามารถย้อนกลับไปดูคลิปเกี่ยวกับอาหารที่สามารถช่วยลดความดันโลหิตสูงได้ตามลิงก์นี้นะครับกลับมาสู่ข้อคำถามที่พบค่อนข้างบ่อย นั่นก็คือเราจำเป็นที่จะต้องกินยาลดความดันโลหิตเลยทันทีไหม ส่วนใหญ่ในผู้ป่วยความดันโลหิตสูง มักไม่มีอาการ เลยทำให้เราเรียกโรคนี้ว่าโรคเพชฌฆาตเงียบนั่นเองนะครับ ในบางคนก็จะคิดว่าคนที่เป็นความดันโลหิตสูงจำเป็นที่จะต้องมีอาการปวดหัว ซึ่งจริงๆแล้ว ผู้ป่วยอาจจะไม่จำเป็นที่ต้องมีการปวดหัวเลยก็ได้นะครับ หรือบางครั้งมีอาการปวดหัว ความดันโลหิตก็อาจจะไม่สูงก็ได้ เพราะอาการปวดหัวอาจจะมีสาเหตุจากอย่างอื่นนั่นเอง ดังนั้นผู้ป่วยความดันโลหิตสูงถึงแม้จะไม่มีอาการ เราก็จำเป็นที่จะต้องให้การรักษาโดยการให้ยาลดความดันโลหิต เพื่อป้องกันภาวะแทรกซ้อนในอนาคตสำหรับภาวะแทรกซ้อนในคนที่มีความดันโลหิตสูงเป็นระยะเวลานาน ก็อาจจะมีเส้นเลือดสมองที่มีปัญหาได้ ทั้งเส้นเลือดสมองตีบ หรือเส้นเลือดสมองแตกทำให้เกิดเป็นภาวะอัมพาตได้นั่นเองนะครับ นอกจากนี้อาจจะมีผลต่อหัวใจทำให้เกิดหัวใจขาดเลือด หรือหัวใจวายได้ทำให้ถึงขั้นเสียชีวิตได้ รวมถึงภาวะแทรกซ้อนทางไตทำให้ไตวายได้ จนทำให้ผู้ป่วยต้องฟอกไตตลอดชีวิตนั่นเองนะครับ จะเห็นว่าการกินยาลดความดันโลหิตในผู้ป่วยที่แม้ไม่มีอาการ ก็เพื่อป้องกันภาวะแทรกซ้อนทั้งทางเรื่องสมอง ทางเรื่องหัวใจและทางด้านไตนั่นเองนะครับ มาสู่คำถามยอดฮิตสุดท้ายก็คือเราสามารถหยุดยาความดันโลหิตได้หรือไม่สำหรับโรคความดันโลหิตสูงก็เหมือนโรคเบาหวานนะครับ ก็คือถ้าเราสามารถควบคุมระดับความดันโลหิตอยู่ในเกณฑ์ เราก็จะค่อยๆลดยาลดความดันโลหิตลงได้ เช่นกันนะครับ จะเห็นได้ว่าโรคความดันโลหิตสูงเป็นเพชฌฆาตเงียบ เกิดภาวะแทรกซ้อนได้มากมาย และการรักษาโรคความดันโลหิตสูงแม้ไม่มีอาการก็เพื่อป้องกันภาวะแทรกซ้อนเหล่านี้ เพื่อทำให้เรามีสุขภาวะที่ดีในอนาคตนะครับถ้าเพื่อนๆที่กำลังดูคลิปนี้อยู่ และมีข้อสงสัยเกี่ยวกับโรคความดันโลหิตสูง หรือการกินยา สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ข้างใต้นี้นะครับ และเดี๋ยวหมอจะกลับมาตอบอีกเช่นเคย สุดท้ายนี้ถ้าใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อติดตามกันต่อในคลิปถัดๆไปนะครับ วันนี้ก็ขอลากันไปก่อน พบกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีครับ